สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับธีรพัฒน์นะฮะวันนี้พามาชมรถไฟฟ้า สองจุดห้า ตันนะครับ ตัวนี้เป็นรถปรับสภาพใหม่ทั้งคันนะครับ เป็นรถยุทธปรับสภาพใหม่ เสายกสูง หก เมตรนะครับ ตัวนี้ส่งไปให้ลูกค้าใช้แล้วก็เกิดปัญหาพวงมาลัยหนักนะครับ เราได้นำรถไป spare ให้ลูกค้าใช้งาน แล้วก็นำคันนี้กลับมาจากหน้างานเพื่อซ่อมนะครับ ทีนี้สาเหตุที่เจอนะครับก็คือหนูไปกัดสายไฟตรงใต้คอนโซลนะ ทำให้เวลา ผู้ใช้งานเนี่ย user เนี่ย ขับขี่รถก็ ตัวสายไฟก็จะไปช็อตกับ ตัวโครงนะครับ ทำให้ฟิวส์ขาดแล้วก็พวงมาลัยหนักนะครับ ตอนนี้ก็คือแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะนำส่ง คืนให้ลูกค้าใช้งานตามเดิมนะครับ อ่าเนี่ยฮะสวยๆนะครับ เป็นรถยูทปรับสภาพใหม่ทั้งคันนะครับผม ก็ถ้าสนใจรถยกโฟล์คลิฟต์นะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เซลล์ธีรพัฒน์นะครับ หรือว่าบริษัทยูเอ็นเต็ดมอเตอร์เวิร์กนะครับ ยินดีเข้าไปดูหน้างานเพื่อเลือกรถหรือเครื่องจักรที่เหมาะสมให้กับลูกค้านะครับ อ่าเนี่ยฮะ มีทั้งไฟฟ้าน้ำมันนะครับผม ครับ สวัสดีครับ